พุทธรูปที่สวยงาม ศิลปะของพุทธศิลป์ ที่มีพุทธลักษณะสง่างามสวยงาม ที่เราได้เห็น โดยนายช่างอินเดียที่เขาแกะที่มีความสำคัญสวยงาม เป็นพุทธลักษณะสง่างาม ให้เราได้ภูมิใจในศิลปะ ในการกระทำให้ปรากฏแก่ชาวโลกและความภูมิใจที่มีเรียกว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนาได้มาปฏิบัติธรรมที่ยิ่งใหญ่จะนำใจให้เรามีแต่ความสุขความเจริญ และจะได้เป็นผู้ที่เรียกว่าไม่เบียดเบียนบุคคลอื่น ไม่เบียดเบียนตน จะนำพา